สวัสดีครับ
ขั้นต่ำหาอยู่แล้ว
พบกับเราช่องน้องขนุนนะครับ
แต่มันส่งนอกตัวละสิบเลย
นี่ครับวันนี้
รอบเออ
พอดีมา
เราส่งนอกตัวละสิบแหละ
หาน้องขนุนนะครับ พอดีวันนี้ว่างครับมีคนดูแลช้างให้ก็ได้ได้
ลูกอยู่ออสเตรเลีย รอบ
ได้แวะ มาเยี่ยมน้องขนุน
มันบ่ผ่านได้หงาคือที่เลี้ยงยังบ่ขายสร้างมันง่าย
นี่ครับ ว่า
บอกกับพี่รออยู่แต่มันใจเย็นไปต่อไปต่อ
พี่ชายคนดูแลให้ครับ
ใจเรา
นี่ครับ ดูแลช้าง เจ็ดเชือก
เขาว่าขายไปเลย
นี่หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนะครับที่นี่แล้วก็
วางไว้ที่ แค่นี้
มีน้องโอปอมีน้องแม่ไพลินแล้วก็ยายคำแพงเจ็ดเชือกครับ
ว่าเขาไปเองแล้วมาเขาฝึกไว้ทำไมปล่อย
แอนมาในห้องมันบ่มีมามันเลยเป็นจัง
ก็ฝากพี่ชายเลยพี่ชายก็ดูกับลูกชายแล้วก็เมีย
บอกว่าผมบ่มีมาครับผมเลยมาตัวหน้าที่เลี้ยงไหว ผมก็เลี้ยงอย่างนี้นะครับปล่อยไปอย่างนี้แล้ว
บ่ไหวมันก็ไปแล้วมันก็
เออ
นี่ครับ
เลยเป็น
ก่อนจะไปผูกเราก็อาบน้ำครับทำความสะอาดอาบ
ผมว่า
มันบ่เป็นซื่อซ่า
น้ำครับ พี่ขนุนของเราก็ยังอ้วนตุ้ยนุ้ยอยู่เหมือนเดิมนะครับติดโยกโยกครับ
เออ
มันบ่มีมะประจำที่นี่มันก็
เนี่ย
ก็ยังอ้วนเหมือนเดิมครับ
ซ้ำมันล้วน
สุขภาพเย็นสบายครับ
สามมันล้วนหมดแล้วไปก็เป็นมาแล้วห่วงยังขณะนี้ตัวยังบ่ได้ยังเลย
นี่ครับสองสามสาว
ห่วงใส่มือยังบ่เอาเลย
เพทายมุกดา วันเด็ก
สร้างทุกโตแหละหมู่น่ะคือกันถ้ามันมาประจำกัน
นะ เรา แต่ว่าไม่ถามว่าผสมพันธุ์กันเลยว่ามันใหญ่มันผสมไปวะมันนี่เป็นอย่าง
คนละพอหรอกแม่คนละพออยู่แล้ว
อืม คนละพอเลย
คนละพอคนละแม่
มันใหญ่ไปมันอยู่ด้วยกันมันมีโอกาสได้ลูกเพราะมันซื้อไปจริง
แกสร้างมาสิ เอ้ย
ๆมาเที่ยงแล้ว โอ้ยตื่นเวียดโมงพอดีเฮ็ดหยังกิน
นี่ครับควาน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 
โอเคเอาวะ
ประกำผ่านนี่ครับ
เออ
ใส่ขอมึงของอยู่ใส่
ของมันอ่ะหา
ขอหน่อย
ความ
ขอหน่อยพุ่นดิ สร้างผ้าแลนดิขอหน่อย
หนังแก่ไปส่งนอก
ไปขึ้นขาเลย
แกมันเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ขึ้นเบิ้ง
แต่อยู่บ้างหน่อยบ่
ให้พ่อแก่บ่
ขึ้น บอกขึ้นขาเลย
มีฟาร์มเดียวเนี่ยวะ
เออ
พ่อนั่นคือตัวนี้เด้อ
บ้างหน่อยในฟาร์มแก่มีฟาร์มแก่อยู่บ้างหน่อย
เออขึ้น ยกขายก จับดีเด้อมันทรงสูงเลย เออมันจะเป็นอะไร เออนั่งอยู่นั่นแหละ ยังไม่นั่งกับบวนไม่นั่งหลัง ฟังปิวเฮ้ย
อืมเลย
ครับหัดครับ
เดี๋ยวเจ็ดแปดเดือนไปครับมั้ง
ควาน
มันแบบ
มันขึ้นก็
เอามันชั่วเลย
เดี๋ยวเบิ่งชั่วมือแหล้ว ถามขึ้นบักนึงมันบักนี้มันแวะแล้วควานชัยมันแวะแล้วมันบ่ยางขึ้น
แค่นั้นเหี่ยวมันก็โจกแล้วเนาะ
เออมันมันยางผ่านซื่อๆดอกถ้ามันขึ้น
ครับขึ้นไปทำไม ขึ้นไปทำไมครับ
คือมาเล่น
<laughs> เคยขี่ป่ะ พอท่านไหนท่านไหนขี่เคลียร์นะ อีนี่โดนขี่มวนก็สั่งหน่อยมึง นะฮะกำลังหัด หัดไว้ครับ หลานชาย บักคำผาน <laughs> ชื่อเขาชื่อว่าบักคำผานนะครับ <laughs> เฮ้ยมันยกล้อไปด้วยโอเคบนสูงบน บน
เอามันหู
บนสูงบน
ปล่อยทั้งสองตัวปล่อย
จ้าก่อน จ้าเวน่ามา หนุน จ้าก่อนเร็ว สูงบน สวย จ้าก่อน สวยดัง
จังน้อยก็ดีว่า
เสียง
จังน้อยว่าโอ้ย
ดังดัง
ดีไปดีว่า
มันสิตกนะเจ้านายเอ้ยจับเสือกแน่
เสือตะเบ้ดีไปบ่เลยว่าอยู่
เอาบ่หวะ เบียดเสาอยู่นี่
นี่ครับ
โอ้ยเอาไปได้นิดนะดูเดียว
นี่ครับกำลังหัดครับ เด็กสร้าง เด็กสร้างครับ นี่เป็นสร้างอะไรครับ สร้างหนี้สร้างสินหรือไง
นั่นก็เป็นในรูเป็นรอยเลยยังก็เป็นในรอย
สิมึงนั่งสิบนมือมึงสิเมาวะ
เบิ่งมันเป็นตัวเดียว
โอ้
ไปดีกันเลย
คำแพงกันอยู่จังซี่ล่ะ
แม่เก่าโต
เบียร์ไหน
หนุน บนสูง
ได้โลดเลย ตั้งคอยจะบอกไปบอกไอ้โลดโลดเลยโลด
เออ
ว่าเขาเป็นเส้นยาก แต่มันหาไม่แม่สาวแม่มา ผู้จากเดียวลูกกินยางสื่อสารเนี่ย เคยดิ้นมากผมเองผมเองที่แรกมันคนเขาบอก ได้อันนี้มันเป็นของหมอเรา
นี่ครับ
ผมนี่โยกจนผมตกเนี่ยนั่งตากแดด
พี่น้องครับ
จนเขานั่งหัวเราะกันเดียว
ไม่ได้เจอนานครับ น้องมุกกับเพทาย
มันออกเลยทำอะไรที่สองเอาที่สอง
อาบน้ำเย็นๆสบายครับ
รอจังหวะมัน
ก็จะออกผูกครับสามโมงแล้ว แดดอ่อนแล้ว ป้า
เอาแก่แน่เดี๋ยวเสา
แกไปใส่
เฮ้ยตื่นแต่หกโมงเที่ยงเขาเมื่อตีห้า
นั่นน่ะ นั่นอยู่นาน่ะนากระแจรถ
มันมาถูดอกมันยืนอยู่สัน
โอ้
ไม่ช่วงไปเอางัด
แก่แน่
เหนื่อยแล้วเอาไปงัด
ไม่ทันเลยนี่ไม่ทันหรอก
งัดมาก
ใส่ เอา
เอา แก่เด้อ
แกก่อน ผ้ามึงแล่นให้จะได้
ไปก่อนเรียนเลย
เพื่อ
ลงไปเลย
แล่นก็จับเสือกแน่นๆตัวเนาะ
แล้วปล่อย
เอา
ไปไปมากมันไปออกมาเลยที่มันอยู่
เอา
น้ำแดงไปรักแก้มต่อมันก็มานี่ มีชีวิต
แล้วมันก็บ้านนี้
นี่ครับ หัด มึงขอไปยังมันสิพามถูอัดเล็กได้ดันกอกมา
ได้เอ้ย ดูหน่อยพอมาดูเลย
ปะ เอา
เมื่อวานมาได้สองโมงนี่ล่ะ
ถอย เอ๊ะ ฮะ ไปนู่นก่อนไปนู่น รอพ่อเอง
นี่พอ
รอพ่อเองก่อนพาวิ่งเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ